ตอนที่ สามร้อยเจ็ด หลัวเฟิงเข้าร่วม หลัวเฟิงได้รับคำเชิญ สิบสอง ฉบับ ซึ่งเขาต้องไปเยี่ยมเยียนอาจารย์พระราชวังหยวนเซียงด้วยตนเอง อีก สิบเอ็ด คนที่เหลือล้วนเป็นผู้อาวุโส ส่วนใหญ่ไม่แข็งแกร่งเท่าหลัวเฟิง ซึ่งส่งบัตรเชิญก่อนแล้ว จึงมาเยี่ยมเยียนเขาทีละคน ห้าห้าท่านหลัวเฟิงเอาชนะผู้อาวุโสเทียนเหอในการต่อสู้ได้อย่างง่ายดาย สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในเมืองอยู่หลาน ชายคนหนึ่งในชุดคลุมสีม่วง กล่าวพร้อมหัวเราะ รองอาจารย์ใหญ่จัวจิ๋วโปรดนั่งลงก่อน หลัวเฟิงเตรียมผลไม้และไวน์ไว้แล้ว ทั้งสองฝ่ายนั่งลง ข้าเข้าร่วมห้องโถงเฉียนเปา ตามคำเชิญของท่านเฉียนเปา ชายคนหนึ่งในชุดคลุมสีม่วง ถอนหายใจ พริบตาเดียวก็ผ่านมาหลายร้อยล้านยุคแล้ว ห้องโถงเฉียนเปา มีชื่อเสียงมากในหมู่พ่อค้าในเมือง อยู่หลาน หลัวเฟิงพยักหน้าชื่นชม เกี่ยวกับคุณภาพของสมบัติลับอาวุธที่พวกเขาขาย พวกเขาควรได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในสามอันดับแรกในเมือง อยู่หลาน หลัวเฟิงเพียงแค่พูดอะไรดีๆเท่านั้น ในความเป็นจริงห้องโถงเฉียนเปาแทบจะอยู่ในอันดับที่สามในอุตสาหกรรมสมบัติลับอาวุธในเมือง อยู่หลานเลย มันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แล้ว ชายในชุดคลุมสีม่วงกล่าว ในเมืองอยู่หลานอาจารย์ไกเต๋า เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมสมบัติลับอาวุธนี้ โดยหน่วยงานเดียวของเขาครองส่วนแบ่งตลาดมากกว่าร้อยละห้าสิบ พ่อค้าคนอื่นๆ มีชีวิตรอดได้ยาก หลัวเฟิงตั้งใจฟัง จุดแข็งหลักของห้องโถงเฉียนเปา คือความเชี่ยวชาญในการกลั่นสิ่งประดิษฐ์ โดยอาจารย์ของห้องโถงสมบัติพันชิ้น ซึ่งอุทิศตนให้กับการกลั่นสิ่งประดิษฐ์อย่างสุดหัวใจ และไม่เต็มใจที่จะเสียสมาธิกับเรื่องเล็กน้อย รองห้องโถงอาจารย์โจจิว รับผิดชอบด้านการขายและเรื่องอื่นๆอีกมากมาย สิ่งมีชีวิตระดับผู้อาวุโสทั้งสองนี้ เป็นผู้นำห้องโถง เฉียนเปา ในอุตสาหกรรมของสมบัติลับอาวุธ ความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญมาก ชายในชุดคลุมสีม่วงคร่ำครวญ ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อจำนวนสมบัติลับอาวุธเพิ่มขึ้น มูลค่าของพวกมันก็จะสูงขึ้นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นนักฝึกฝน หรือสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับต่ำที่แทรกซึมเข้ามา พวกมันก็มักจะคิดที่จะยึดมันไว้เสมอ หลัวเฟิงพยักหน้าสำหรับพ่อค้ารายใหญ่ระดับแนวหน้าเช่นนี้ การถูกปล้นเพียงครั้งเดียวอาจหมายถึงการสูญเสียที่คำนวณเป็นคริสตัลหุ่นหยวนหลายพันล้าน สำหรับคนอย่างปรมาจารย์แห่งห้องโถงสมบัติพันชิ้น มันคงเจ็บปวดอย่างมาก สมบัติลับอันล้ำค่าอาจมีค่าเท่ากับคริสตัลหุนหยวนหลายสิบล้าน แค่ร้อยชิ้นก็ถือเป็นโชคลาภมหาศาลแล้ว หลัวเฟิงกล่าวอย่างซาบซึ้ง ระหว่างการโจรกรรมเมื่อหลายล้านยุคก่อน เราสูญเสียคริสตัลดั้งเดิมไปกว่า สองหมื่น ล้านชิ้น ชายในชุดสีม่วงกล่าวเยาะเย้ยตัวเอง เหตุการณ์นั้นเกือบจะทำลายสมบัติลับอาวุธที่จัดแสดงต่อสาธารณะของเราไปหมดแล้ว มันทำให้เราบาดเจ็บสาหัส และจนถึงทุกวันนี้เราก็ยังไม่สามารถยืนยันตัวตนที่แท้จริงของผู้บุกรุกได้ การปล้นผู้ฝึกฝนที่อ่อนแอคืออะไรกันแน่ ในเมืองอยู่หลานการจู่โจมที่แท้จริงมุ่งเป้าไปที่พ่อค้ารายใหญ่ ด้วยท่านเฉียนเปาและข้าในศาลาเฉียนเปาและด้วยพวกเราผู้อาวุโสสองคน และการสนับสนุนจากการจัดรูปแบบของเรา เรายังคงถูกปล้น ไม่สามารถระบุตัวตนของคู่ต่อสู้ได้ด้วยซ้ำ ชายในชุดสีม่วงถอนหายใจ จริงๆแล้วจากอีกแง่มุมหนึ่ง เราสามารถสรุปได้ว่า ผู้บุกรุกควรเป็นหนึ่งในยี่สิบอันดับแรกของเมือง มีเพียงความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าเท่านั้น ที่จะทำสิ่งนี้ได้ นี่คือเหตุผลที่พวกเรามาเชิญท่าน ท่านหลัวเฟิง ชายชุดม่วงมองไปที่หลัวเฟิง ท่านหลัวเฟิง ท่านสามารถเอาชนะผู้อาวุโสเทียนเหอได้อย่างง่ายดาย ในแง่ของความแข็งแกร่งท่านอยู่ในอันดับต้นต้นร้อยอันดับแรกของเมืองอยู่หลานอย่างแน่นอน ด้วยการที่ท่านเฉียนเปาและข้าร่วมมือกัน บวกกับการจัดรูปแบบป้องกันของห้องโถงเฉียนเปา ไม่มีใครในเมืองอยู่หลานคิดที่จะโจมตีพวกเราได้เลย เว้นแต่ว่าปรมาจารย์วังสามคนจะเคลื่อนไหว พลังที่หลัวเฟิงแสดงออกมานั้นเหนือกว่าผู้อาวุโสทั่วไปมาก ตราบใดที่ท่านเข้าร่วมห้องโถงเฉียนเปาของเรา ท่านจะกลายเป็นรองปรมาจารย์ห้องโถงโดยทันที โดยมีสถานะที่เทียบได้กับผมและพี่เฉียนเปา ชายชุดม่วงกล่าว และในแต่ละยุค เราสามารถให้คริสตัลหุ่นหยวนหนึ่งหมื่นชิ้นแก่ท่านได้ คริสตัลหุ่นหยวนหนึ่งหมื่นชิ้นในแต่ละยุค ซึ่งถ้ารวมเป็นหลายยุคก็จะเท่ากับคริสตัลหุ่นหยวน หนึ่งพัน ล้านชิ้น นี่เป็นรายได้ปกติสำหรับผู้ที่อยู่ในระดับผู้อาวุโส พวกเขาไม่จำเป็นต้องออกไปนอกเมืองเพื่อมีรายได้อย่างต่อเนื่อง แม้จะน้อยกว่าการล่า แต่ก็ปลอดภัยและยั่งยืนกว่า แน่นอน ชายชุดม่วงพูดต่อ การเข้าร่วมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็มีโบนัส เราสามารถให้โบนัส สองร้อย ล้านคริสตัลฮุนหยวน ท่านรู้ไหมว่าหลังจากการจู่โจมครั้งก่อน การสูญเสียของเราในห้องโถงเฉียนเปาค่อนข้างมาก ดังนั้นจึงต้องชำระคริสตัลฮุนหยวน สองร้อย ล้านนี้ในสองงวดงวดหนึ่งเมื่อพี่หลัวเฟิงเข้าร่วม และอีกงวดหนึ่งหลังจาก หนึ่งหมื่น ยุค คริสตัลฮุนหยวน สองร้อย ล้านเป็นโบนัสหรือ แล้วแบ่งเป็นสองงวด หลัวเฟิงมองเขา โดยทั่วไปโบนัสสำหรับการดำรงอยู่ระดับผู้อาวุโสอยู่ที่ประมาณ สองร้อย ล้าน แต่ข้าไม่ธรรมดา หากความแข็งแกร่งของข้าน้อยกว่าผู้อาวุโสเทียนเหอ ห้องถงเฉียนเปาก็คงไม่มาเชิญข้าหอรออกอ มันอาจจะดูน้อยลงนิดหน่อย ชายในชุดสีม่วงยิ้มและพูด แต่ท่านหลัวเฟิงท่านมาจากโลกต้นกำเนิดที่มีอวตารมากมาย ท่านสามารถเข้าร่วมบ้านหลายหลังได้ และห้องถงเฉียนเปาของข้าก็อยู่ภายใต้การควบคุมของปรมาจารย์พระราชวังเว่ยหยางด้วย ท่านรู้ไหมปรมาจารย์พระราชวังหยวนเซียงได้รับบาดเจ็บสาหัส และทุกวันนี้เขาแทบจะไม่เคลื่อนไหวอีกแล้ว อนาคตของเมืองอยู่หลานจะถูกตัดสินโดยปรมาจารย์พระราชวังเว่ยหยาง ชายในชุดสีม่วงกล่าว การเข้าร่วมห้องถงเฉียนเปา ท่านจะกลายเป็นหนึ่งในปรมาจารย์พระราชวังเว่ยหยาง หลัวเฟิงพยักหน้า ข้าเข้าใจเงื่อนไขที่ท่านเสนอแล้ว ท่านจัวจิ๋วพูดตรงๆว่ามันค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับคำเชิญอื่นๆ ใบหน้าของชายในชุดสีม่วงเปลี่ยนไปเล็กน้อย ใช่แล้ว ท่านหลัวเฟิง ท่านมีอวตารมากมาย โปรดช่วยเหลือเราสักหนึ่งหรือสองคนก็เพียงพอ และห้องถงเฉียนเปาจะจดจำความช่วยเหลือในครั้งนี้อย่างแน่นอน ข้าจะขอคิดดูก่อน หลัวเฟิงยืนขึ้นเพื่อหยุดการประชุม ชายในชุดสีม่วงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยืนขึ้นและจากไป แค่กำลังสร้างอวตารและยังยุ่งกับเรื่องเล็กน้อยอยู่ เขาค่อนข้างไม่พอใจ แต่ก็ไม่มีอะไรที่เขาทำได้ เพราะตอนนี้ศาลาเฉียนเปาขาดแคลนเงินทุนอย่างมาก หลัวเฟิงได้พบปะกับผู้อาวุโสทีละคอนอ ก่อนที่จะพบกับปรมาจารย์แห่งวังหยวนเซียง หลัวเฟิงได้เตรียมตัวไว้แล้ว โดยวางแผนที่จะส่งอวตารไปรวมกองกำลัง หลายกอง เพื่อให้ได้เงินได้จำนวนมาก เพื่อสนับสนุนการฝึกตนในช่วงเริ่มต้นของเขา แต่หลังจากที่ได้รับของขวัญ ห้าหมื่นล้านคริสตัลฮุนหยวน จากปรมาจารย์แห่งวังหยวนเซียง ความคิดของหลัวเฟิงก็เปลี่ยนไป ท่านตี้ชิง หลัวเฟิง และจักรพรรดิชิงได้พบกัน สองสามวันที่ผ่านมา ผู้อาวุโสจำนวนไม่น้อยมาเยี่ยม ท่านหลัวเฟิง ตี้ชิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม บ้านทั้งสิบเอ็ดเชิญข้าช่วยข้าดูหน่อยว่า อันไหนเหมาะสมที่สุด หลัวเฟิงโบกมือ แล้วข้อมูลมากมายก็ลอยอยู่ในอากาศ ซึ่งเป็นรายละเอียดของคำเชิญทั้งสิบเอ็ดครั้งอย่างแม่นยำ ตี้ชิงเงยหน้าขึ้นมองข้อมูลนี้ และจดจำมันได้ในพริบตา ท่านหลัวเฟิง ท่านมีแผนจะเข้าร่วมกี่บ้านล่ะ ตี้ชิงถาม แค่หนึ่งเดียวน่ะ หลัวเฟิงกล่าว แค่หนึ่งเดียวเหรอ ด้วยอวตารมากมายขนาดนี้ ท่านไม่ควรได้รับมากกว่านี้หน่อยเหรอ ตี้ชิงอดไม่ได้ที่จะพูดด้วยบ้านทั้งสิบเอ็ดหลังที่เชิญชวน โดยทั้งหมดเสนอเงินหลายพันล้านเป็นค่าจ้าง ถ้าเป็นเขาตี้ชิงเขาคงเลือกหลายๆอย่างแน่นอน หลัวเฟิงส่ายหัว เลือกอันเดียวก็ได้ อาจเป็นจากค่ายเป็นกลาง หรือจากฝั่งของปรมาจารย์พระราชวังหยวนเซียงก็ได้ ค่ายของปรมาจารย์พระราชวังหยวนเซียงค่อนข้างอ่อนแอในตอนนี้ ตี้ชิงกล่าว ในจำนวนครอบครัวทั้งสิบเอ็ดครอบครัว มีสี่ครอบครัวจากค่ายกลางและสองครอบครัวอยู่กับปรมาจารย์วังหยวนเซียง ในแง่ของเงื่อนไข หอคอยตันเสนอสิ่งที่ดีกว่าและเจ้าของอาคารฉางชิงก็มีชื่อเสียงที่ดีเช่นกัน แต่การเลือกหอคอยตัน ปัญหาจะยิ่งมากขึ้นเนื่องจากหอคอยตันและรังแมลงมักมีข้อขัดแย้งกันเสมอ ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีผล หลัวเฟิงพยักหน้า ข้าก็เอนเอียงไปทางหอคอยตันเช่นกัน ดังนั้นมาลุยกันเลย จากคำเชิญสิบเอ็ดฉบับ หลัวเฟิงเลือกเพียงหนึ่งรายการเท่านั้น นั่นคือหอคอยตัน ตี้หมิงตี้ฟู หลัวเฟิงเรียกหา ไม่นานนักตี้หมิงและตี้ฟูก็มาถึงทันที ท่านหลัวเฟิง ตี้หมิงกล่าว มีอะไรเหรอ มีข่าวดีไหม ตี้ฟูยิ้ม นั่งลงก่อน หลัวเฟิงมองไปที่ทั้งสามคนที่อยู่ตรงหน้า กลุ่มต่างๆมากมายในเมืองอยู่หลานเชิญพวกเรามา และข้าได้ตัดสินใจเลือก หอคอยตัน เพื่อรับบทบาทเป็นรองเจ้าของสำนัก ตามที่เจ้าของสำนักชางชิงกล่าวก่อนหน้านี้ ข้าขอเชิญพวกท่านทั้งสามคนมาเข้าร่วมด้วย สำหรับหอคอยตันในฐานะกลุ่มหนึ่ง การจัดตำแหน่งสามตำแหน่งสำหรับตี้ชิง จักรพรรดิหมิง และตี้ฟู เป็นเรื่องที่จัดการได้ง่าย ซึ่งยังช่วยให้หลัวเฟิงปลอดภัยขึ้นด้วย พวกท่านทั้งสามคนเต็มใจที่จะเข้าร่วมด้วยกันไหม หลัวเฟิงเอ่ยถาม เต็มใจแน่นอน ตี้ฟูกล่าวทันที ไม่สามารถขออะไรได้มากกว่านี้อีกแล้ว ตี้หมิงก็ไม่ลังเลเช่นกัน การได้รับทรัพยากรโดยไม่ต้องเสี่ยง ใครจะปฏิเสธข้อตกลงดีๆ เช่นนี้ ตี้ชิงก็พอใจเช่นกัน ในฐานะจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ผู้รู้แจ้งระดับกลาง การเข้าร่วมกลุ่มมักจะหมายถึงตำแหน่งระดับกลาง หรือระดับสูง แต่ตำแหน่งระดับกลางและระดับสูงนั้นจำกัดมาก ใครจะจ้างเขาถ้าไม่ไว้วางใจกันมากพออ เนื่องจากความสัมพันธ์ของหลัวเฟิง หอคอยตันจึงเชิญทั้งสามคนมาด้วย ตี้ชิงเพียงแค่ต้องจัดเตรียมอวตารเพื่อเข้ารับตำแหน่ง จากนั้นเขาก็จะมีรายได้ที่มั่นคง เนื่องจากพวกท่านทุกคนเห็นด้วย ข้าจะติดต่อเจ้าของสำนักชางชิง หลัวเฟิงพยักหน้า ในอุตสาหกรรมสมบัติลับอาวุธภายในเมืองอยู่หลานกลุ่มของอาจารย์ไกเต๋าเป็นจอมมาร โดยแท้จริง ครองส่วนแบ่งการตลาดมากกว่าครึ่งหนึ่ง แต่ในอุตสาหกรรมเล่นแร่แปรธาตุ การแข่งขันอันดุเดือดโดยไม่มีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่มีส่วนแบ่งมากเป็นพิเศษ หอคอยตันเป็นหนึ่งในกองกำลังชั้นนำในอุตสาหกรรมยาของเมืองอยู่หลาน ท่านหลัวเฟิง ท่านหลัวเฟิงในที่สุด ผู้อาวุโสผมสีเงินที่ตื่นเต้นทักทายอย่างอบอุ่น เมื่อวานมีคนมาเยี่ยมท่านเยอะมาก และข้าก็รู้สึกไม่สบายใจ นักข้ากลัวว่าหอคอยตันเล็กๆของเราจะเชิญท่านไม่ได้วันนี้ เมื่อข้าได้รับข้อความจากท่านข้าตื่นเต้นมาก จนถึงตอนนี้ หลัวเฟิง แตกต่างจากผู้อาวุโสทั่วไป ถ้าพูดกันตามตรงหลัวเฟิงอยู่ในกลุ่มร้อยอันดับแรกที่มีความแข็งแกร่งในเมืองอยู่หลาน แม้แต่กลุ่มต่างๆในเมืองอยู่หลานก็เชื่อว่าจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงอาจมีความแข็งแกร่งถึง ห้าสิบ อันดับแรก การตั้งกองทหารจะมั่นคงกว่ามาก จากนี้ไปข้าจะเป็นสมาชิกของหอคอยตัน หลัวเฟิงยิ้ม หลัวเฟิง สวัสดีเจ้าของสำนัก ท่านหลัวเฟิงไม่ต้องสุภาพขนาดนั้นก็ได้ ผู้อาวุโสผมสีเงินยิ้มอย่างอบอุ่น ผู้อาวุโสผมสีเงินถอนหายใจ พูดถึงเรื่องนั้นข้าก็เป็นหนึ่งในผู้อาวุโสที่สุดที่สร้างเมืองร่วมกับปรมาจารย์วังหยวนเซียง แต่ปรมาจารย์วังหยวนเซียงถูกปนเปื้อนด้วยสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงและแทบจะไม่ได้เข้ามาแทรกแซงอีกต่อไป พวกเราคนชราก็ไม่ได้มีความสุขเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ปรมาจารย์รังแมลงมาที่เมืองอยู่หลาน เขาได้เล็งเป้าข้าไปทุกที่ โอ้ หลัวเฟิงประหลาดใจ ปรมาจารย์รังแมลงก็เชี่ยวชาญในเทคนิคเล่นแร่แปรธาตุเช่นกัน ผู้อาวุโสผมสีเงินพูดอย่างดูถูก ปรมาจารย์รังแมลงสามารถสกัดสาระสำคัญของชีวิตและเปลี่ยนเป็นยาได้ อย่างไรก็ตามโรงเรียนของเขาเต็มไปด้วยเลือดและชั่วร้าย ซึ่งข้าไม่ชื่นชมเลย ผู้อาวุโสผมสีเงินถอนหายใจ น่าเสียดายที่ปรมาจารย์รังแมลงนั้นแข็งแกร่งและชอบข่มขู่ เขาจึงหันไปใช้กลอุบายอื่นเนื่องจากเขาไม่สามารถแข่งขันกับข้าในธุรกิจปกติได้ ตอนนี้กับท่านหลัวเฟิง มันต่างกัน ผู้อาวุโสผมสีเงินมองไปที่หลัวเฟิง ท่านหลัวเฟิง ท่านสามารถศึกษารูปแบบของหอคอยตันของเราได้เลย รูปแบบใดก็ตามที่ท่านต้องการเพื่อช่วยเหลือท่าน เพียงแค่บอกมาข้าจะซื้อรูปแบบที่เหมาะสมให้ นอกจากนี้ นี่คือค่าตอบแทนที่ตกลงกันไว้ห้าร้อยล้านคริสตัลหุนหยวน ผู้อาวุโสผมสีเงินหยิบถุงผ้าออกมาในมือของเขา การชำระเงินในครั้งเดียวที่เขาเสนอให้นั้นเห็นได้ชัดว่าสูงมาก ผู้อาวุโสคนนี้ผู้สร้างเมืองร่วมกับปรมาจารย์วังหยวนเซียง ค่อนข้างแข็งแกร่งในแง่ของการสะสมความมั่งคั่ง คริสตัลหุนหยวนห้าร้อยล้านชิ้นนี้ เจ้าของการสร้างควรนำกลับคืน หลัวเฟิงยิ้ม ข้าวางแผนที่จะแปลงพวกมันทั้งหมดเป็นยาอายุวัฒนะเสริมต่างๆภายในหอคอยตัน โอ้ ผู้อาวุโสผมสีเงินรู้สึกยินดีเมื่อได้ยินเช่นนั้น การใช้พวกมันทั้งหมดเพื่อซื้อยาอายุวัฒนะ อาจชดเชยความสูญเสียได้บ้าง แม้ว่าปรมาจารย์วังทั้งสามจะมาซื้อยาอายุวัฒนะ พวกเขาก็จะได้ราคาเจ็ดส่วนต่ำสุดเช่นกัน ผู้อาวุโสผมสีเงินมองไปที่หลัวเฟิง ท่านหลัวเฟิง ในฐานะรองเจ้าของอาคารหอคอยตันของข้า ท่านได้ราคาซื้อเท่ากับค่าราคาหกส่วนต่ำสุด เจ้าของสำนักชางชิง ถ้าจะเอายาอายุวัฒนะไปบ้าง ก็ต้องจ่ายเงินเป็นคริสตัลหุนหยวนด้วย แม้จะราคาหกส่วนราคานี้ แทบไม่มีกำไรเลย แต่อย่างน้อยมันก็จะเปลี่ยนยาอายุวัฒนะที่สะสมไว้เป็นรายได้ ห้าร้อยล้านคริสตัลหุนหยวน ซึ่งทำให้เจ้าของอาคารชางชิงพอใจมาก ราคาหกส่วนเหรอ ขอบคุณมาก ท่านเจ้าสำนัก หลัวเฟิงแสดงความขอบคุณ ไม่เป็นไรไร ผู้อาวุโสผมสีเงินหัวเราะ ยังไงก็ตาม ท่านหลัวเฟิงเพื่อนเก่าจากบ้านเกิดทั้งสามของท่านเต็มใจ ที่จะมาที่หอคอยตันไหม พวกเขายินดีมากเลยแหละ หลัวเฟิงกล่าว สำหรับสิ่งที่พวกเขาจะทำเจ้าของสำนัก โปรดมอบหมายบทบาทให้พวกเขาตามความสามารถของพวกเขาด้วย ตกลง รอยยิ้มของผู้อาวุโส ผมสีเงินสดใสยิ่งขึ้น เพื่อนผู้ฝึกฝนจากโลก ต้นกำเนิดเดียวกันย่อมมีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดา การได้รับทั้งสามคนนั้นทำให้ความสัมพันธ์กับหลัวเฟิงผูกพันกันในระดับหนึ่ง การพึ่งพาทรัพยากรเพียงอย่างเดียว เพื่อล่อเลี้ยงใจนั้น ไม่มั่นคงพอ ด้วยจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงอยู่ที่นี่ ธุรกิจของหอคอยตันสามารถดำเนินการได้ตามปกติ ผู้อาวุโสผมสีเงินคิด วันที่ผ่านมาน่าอึดอัดเกินไป เมื่อทราบถึงความขัดแย้งระหว่างหอคอยตัน และรังแมลง ไม่มีสิ่งมีชีวิตระดับผู้อาวุโสคนใดเต็มใจเข้าร่วมหอคอยตันแน่ๆ จนกระทั่งวันนี้ในที่สุด พวกเขาก็รอคอยวันมาถึงของหลัวเฟิง